สวัสดีค่ะแหม่มมาโคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมาร์โคนีริชเนสนะคะ โครงการบ้านเดี่ยวค่ะ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ จอดรถได้ สอง คันนะคะ บนพื้นที่ ห้าสิบหก ตารางวานะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลัง มองหาบ้านนะคะที่อยู่อาศัยบริเวณพิกัดนิคมพัฒนานะคะ ที่ตั้งของเราอยู่ที่ซอยสองนะคะ นิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ เป็นสไตล์แบบนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ ชอบบ้าน สีประมาณนี้แล้วก็มีพื้นที่ด้านข้างบ้านคงเหลือเอาไว้จัดสวนหย่อมเลี้ยงสัตว์ทำสวนนะคะ ตรงนี้ตอบโจทย์ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมดูตัวโครงการกันก่อนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รายได้นะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านไทยนี้ได้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็นัดหมายเข้าเยี่ยมชมได้เลยนะคะ ถ้าสนใจจะมาดูนะคะ ขอแจ้งรับพิกัดได้นะคะ เข้ามาทางซอยสองหรือทางซอยสามนิคมพัฒนานะคะ เข้ามาก็จะพบกับป้าย The Marconi Richness แบบนี้นะคะ ถนนจากด้านหน้าซอยสองหรือจะมาทางซอยสามก็ได้นะคะ ถนนเราขยายให้เป็นหกเมตรนะคะ แล้วก็ถนนด้านในโครงการก็ความกว้างหกเมตรเช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะตัวโครงสร้างด้านหน้าเวลาลูกค้าเข้ามาจะสังเกตเห็นได้ว่าจุดเด่นเลยคือรั้ว บ้านของตัวโครงการนะคะ แต่ละหลังรั้วสูงมากนะคะ อย่างเช่นสามหลังนี้นะคะ ก็รั้วเราลดระดับความสูงลงมานะคะ ถ้าเป็นไทยไทยเดิมไทยที่หนึ่งตรงนี้รั้วจะสูงถึงสองเมตรนะคะ ไทยนี้เราลดระดับความสูงลงมานะคะ บวกทับหลังแล้วอยู่ที่หนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรนะคะ รั้วรอบบ้านมิดชิดแน่นอนนะคะ ทั้งสี่ด้านสูงหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตร แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีส่วนของประตูต้อนรับแขกด้วยนะคะ ตัวอย่างที่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นรั้วหน้าตาแบบนี้เหมือนกันนะคะ มีช่องใส่ขยะให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ พื้นที่ตรงนี้พิกัดนิคมพัฒนาซอยสองหรือจะเข้าทางซอยสามก็ได้นะคะ เข้ามาเนี่ยจะพบกับสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตลาดนิคมพัฒนาเซเว่นโลตัสปั๊มน้ำมันอเมซอนตลาดสดนะคะ โรงเรียนวัดอยู่ละแวกนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เส้นทางการเดินทางรอบๆ เรียกได้ว่าครบครันมากๆสำหรับที่อยู่อาศัยบริเวณจุดนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านที่ใกล้โรงเรียนลูกใกล้วัดสำหรับคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใกล้มากๆแล้วก็อยากได้บ้านที่ใกล้ตลาดสดใกล้เซเว่นใกล้โลตัสที่นี่เหมาะเลยค่ะ เรียกได้ว่าเส้นทางการเดินทางไม่ไกล แล้วก็จะไปแหล่งโรงงานอุตสาหกรรมก็ไม่ไกลค่ะอยู่ใกล้ๆไม่ว่าจะเป็น เหมราช บริษัทไทยคูนฝั่งปลวกแดงฝั่งนู้นนะคะ หรือว่าจะเป็นมับตาพุธก็มีคนมาอาศัยอยู่บริเวณนี้เช่นเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นใจกลางนะคะที่อยู่อาศัยนะคะ เดินทางไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมค่ะ แล้วก็ ในโซนจังหวัดระยองนะคะ เรียกได้ว่านิคมพัฒนาเนี่ยค่ะ เป็นบ้านที่คุ้มค่ามากๆ จากที่วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับราคาขายนะคะ บ้านโซนนิคมพัฒนา อยู่ในย่านที่กำลัง มีการพัฒนาเจริญเติบโตในเรื่องของอุตสาหกรรมด้วยความเจริญทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็แหล่งที่อยู่อาศัยทำให้ที่นี่ราคาบ้าน จะมีราคาที่คุ้มค่าน่าลงทุนในการที่จะซื้ออยู่อาศัยมากๆ ยกตัวอย่างเช่นบ้านไทยแบบเนี้ย ถ้าอยู่ในตัวเมืองนะคะ ที่นี่ราคาจะต่ำกว่าในตัวเมืองค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแนะนำช่วงเนี้ยยังเป็นช่วงที่ราคาบ้านยังไม่ปรับขึ้นกันนะคะ ในโซนนิคมพัฒนา เนื่องจากว่าตอนนี้ทางโซนนิคมพัฒนาเนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรมเกิดใหม่ขึ้นอีกสองนิคมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านิคมสร้างเสร็จเนี่ยคิดว่าราคาบ้านโซนนิคมพัฒนาน่าจะปรับตัวสูงขึ้นกันแทบทุกโครงการนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของรอยต่อระหว่างการดำเนินการนะคะ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรีบมาจับจองกันก่อนเลย บอกเลยว่าราคาบ้านโซนนิคมพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นโครงการของเรา The Marconi Richness หรือโครงการอื่นๆนะคะ เป็นราคาที่คุ้มค่าน่าลงทุนมากจริงๆนะคะ ลูกค้าลองมาสืบราคาดูใครที่หาบ้านโซนตัวเมือง โซนบ้านฉาง โซนปลวกแดงนะคะ ลองมา survey ราคาโซนนิคมพัฒนาดูแล้วลูกค้าจะรู้เลยว่าบ้านเดี่ยวนิคมพัฒนาคุ้มค่าน่าลงทุน กว่าจุดอื่นๆในละแวกที่กล่าวมานะคะ ลองมาเยี่ยมชมดู ถ้าลูกค้าท่านใดที่แบบซื้อไปแล้วสนใจนะคะ บอกเลยว่ากำไรแน่นอน <laughs> กำไรมากๆ อยู่ก็บรรยากาศดีค่ะ ซื้อไว้ลงทุนก็กำไรแน่นอนนะคะ รั้วตรงนี้ของเราเป็นรั้วปูนนะคะ ผสมเหล็กจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นประตู สำหรับ ต้อนรับแขกนะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของประตูโรงจอดรถ รถเข้าจอดได้สองคันแบบสะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะเป็น แบบใส่ปูนติดตั้งบัวเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านนะคะ ภายใต้หลังคาโรงจอดรถเนี่ยเราทำฝ้าให้ด้วยหลังคาจะเป็นเมนทัลชีตนะคะ บุกันร้อน ตรงขาโรงจอดรถก็จะมีกล่องสำหรับเอาไว้เก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้ด้วยนะคะ ตัวโครงสร้างด้านบนนะคะ ก็จะเป็นหลังคา ซีแพคโมเนีย สีเทานะคะ รับกับตัวตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นสีเทาอ่อนนะคะ กรอบหลังคาเราใส่บัวเพิ่มความสวยงามมีมิตินะคะ เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวบ้านน่ะเราก่อด้วยอิฐมวลเบานะคะ ห้องน้ำใช้อิฐแดงค่ะ แล้วก็เท รอบบ้านนะคะ เทปูนรอบบ้านออกมาที่ หกสิบ เซนติเมตรนะคะ ถึง เก้าสิบ เซนนะคะ รั้วสูงจากพื้นถึงทับหลังนะคะ หนึ่งเมตรหกสิบ เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความเป็นส่วนตัวความเป็นสัดส่วนนะคะ เป็นสัดส่วนมากๆ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าด้านขวามือตรงนี้เป็นส่วนของบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน แล้วด้านซ้ายค่ะ อันนี้คือพื้นที่ว่างทั้งหมดนะคะ ที่ลูกค้าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ใช้สอยต่างๆ ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย แนะนำว่าตรงนี้ถ้าลูกค้ามีลูกเล็กที่อยากมีสระว่ายน้ำ ตรงนี้พื้นที่เหลือสามารถลงพูลวิลล่าได้นะคะ สามารถทำได้เลย เดี๋ยวเราไปชมด้านในนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ช่างกำลัง เก็บงานกันอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้บริเวณโรงจอดรถเนี่ยเดี๋ยวเราปูกระเบื้องให้ลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นโทนสีที่เราลง ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดชอบโทนสีประมาณนี้ชอบบ้านลักษณะประมาณนี้นะคะ ผ่อน เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อเดือนนะคะ ก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ลักษณะของตัวบานประตูหน้าต่างนะคะ จะเป็นกรอบสีดำนะคะ กระจกเขียวตัดแสงค่ะ แล้วก็ด้านตรงนี้นะคะ ที่เห็นก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ กับห้องนอนค่ะ บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็น ระเบียงนั่งเล่นด้านหน้าบ้านนะคะ สามารถเข้าออกได้สองทางเลยนะคะ เทปูนรอบบ้านให้ค่ะ มีพื้นที่จัดสวนบริเวณตรงนี้นะคะ พื้นด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นแกรนิโต้ค่ะ พื้นแกรนิโต้ทั้งหลังนะคะ กรอบประตูหน้าต่างสีดำกระจกเขียวตัดแสงค่ะ พื้นที่บริเวณด้านด้านข้างนะคะ อันนี้คือ ห้าสิบหก ตารางวาค่ะ พื้นที่เหลือเยอะมากๆนะคะ ลูกค้าที่ต้องการบ้านพื้นที่ว่างๆแบบนี้เอาไว้ปลูกผักสวนครัวหรือเลี้ยงสัตว์เลี้ยงต่างๆ ก็สามารถ มาเยี่ยมชมได้ อันนี้สามารถทำ เป็นแบบ ผักไฮโดรโปนิกประมาณนี้ได้ค่ะ พื้นที่เหลือกว้างมากพอนะคะ ตอนนี้ก็ปูพื้นเสร็จแล้วนะคะ เป็นแกรนิโต้ทั้งหลัง ระบบฝ้าของเราเป็นฝ้าฉาบเรียบแต่งหลุมนะคะ ไฟเป็นไฟ warm light จะออกสีเหลืองส้มนะคะ และเดี๋ยวมีโคมไฟตรงกลางให้ด้วยนะคะ เพิ่มอีกหนึ่งจุด สีด้านบนฝ้าจะเป็นโทนสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวผนังบ้านก็จะออกเป็นแบบว่าโทนโทนครีมครีมนิดนึงนะ ครีมอมเทาค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องโถงบริเวณภายในตัวบ้านค่ะ ตอนนี้บ้านเราใกล้เสร็จพร้อมโอนแล้วนะคะ ลูกค้าที่แบบอยากได้บ้านเข้าอยู่ช่วงปีใหม่มกราคมสองห้าหกห้าก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ ยื่นเอกสารได้เลยนะคะ ทางเราดำเนินการในการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผนังของตัวบ้านทั้งหมดนะคะ ของเราจะใช้อิฐมวลเบานะคะ ฝ้าก็เป็นฝ้าฉาบเรียบไฟดาวไลน์ทั้งหลังทุกห้องนะคะ สวิตช์ไฟปลั๊กไฟก็วางแผนฟังก์ชันการใช้งานไว้ให้กับลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของ shower นะคะ ก็เป็น rain shower แล้วก็ shower อาบน้ำนะคะ ติดตั้งให้แบบนี้นะคะ ได้เหมือนกันทุกหลังค่ะ ในส่วนของประตูนะคะ ประตูห้องนอนเนี่ยเราใช้ตัววงกบเป็นแบบ ยู พี วี ซี นะคะ ทุกห้องเป็นวิธีการติดตั้งเขาเรียกการติดตั้งแบบเปียกนะคะ ข้อดีของการติดตั้งแบบนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่ การใช้งานเนี่ยเรียกได้ว่าลงตัวนะคะ ในเรื่องของการยืดหยุ่นการขยายตัวเวลาได้รับความชื้นเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเนื่องจากว่าเป็น ยู พี วี ซี ไม่ใช่ไม้นะคะ แล้วก็การติดตั้งแบบเปียกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะคะ อันนี้เป็นลวดลายประตูนะคะ ของห้องนอนกับห้องน้ำนะคะ จะได้ลวดลายเดียวกันเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยเนื่องจากว่าประตูของเราเนี่ยค่ะ เป็น ลวดลาย แบบนี้เลยนะคะ เข้ากับตัวบ้านค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้อง อันนี้เป็นห้องนอน Master Bedroom นะคะ เนี่ยค่ะ เปิดเข้ามาก็จะพบกับห้องนอนนะคะ ห้องนอนห้องน้ำใช้ประตูลายเดียวกันเลย เรียบหรูสวยงามนะคะ ความสูงจากพื้นถึงฝ้านะคะ สูงที่สามเมตรนะคะ ลูกค้าที่ชอบบ้านแบบสไตล์สูงโปร่งนะคะ เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าความดันไม่เยอะนะคะ เนื่องจากว่าฝ้าสูงนะคะ อันนี้ห้องนอนหลักก็จะมีบานหน้าต่างทั้งหมดสามช่องทางด้วยกันนะคะ พื้นแกรนิโต้ทั้งหลังนะคะ ไฟดาวไลน์ทุกห้องค่ะ นี่เป็นส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำก็ปูกระเบื้องถึงฝ้าไฟดาวไลน์นะคะ มีช่องติดตั้งน้ำอุ่นเดินสายไฟไว้ให้ครบทั้งสองห้องค่ะ มีพื้นที่วางอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในห้องน้ำไว้ให้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเจาะเพิ่มนะคะ เคาน์เตอร์สำหรับอ่างล้างหน้าเป็นเคาน์เตอร์ปูนแบบนี้นะคะ ติดตั้งลอยออกมาให้เลย พื้นก็เป็นสีครีมค่ะ มีแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้ครบนะคะ ลายประตูเรียบหรูเข้ากับตัวบ้านค่ะ ห้องน้ำทั้งสองห้องก็จะเป็นห้องน้ำที่มีขนาดเท่ากัน แล้วก็ได้ลวดลายเหมือนกันแบบนี้ทั้งสองห้องเลยนะคะ ตรงช่องแสงตรงนั้นก็จะเป็นช่องกระจก เดี๋ยวใส่กระจกเข้าไปนะคะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งเหมือนกันทั้งสองห้องได้ลายเดียวกันขนาดเท่ากันนะคะ ถัดไปเป็นห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนที่สองก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ ได้บานหน้าต่างสามช่องทางด้วยกันนะคะ มีช่องแอร์ไว้ให้แบบนี้เหมือนกันทุกห้องค่ะ ความสูงจากพื้นนะคะ ถึงฝ้าก็สูงถึงสามเมตรทุกห้องนะคะ อันนี้เปิดได้ไหมคะ
อะไรฮะ
เนี่ยเปิด
อ๋อได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวออกข้างหลังเลย
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนห้องที่สามนะคะ ซึ่งห้องนอนเนี้ยก็จะเป็นห้องนอนอเนกประสงค์ที่ลูกค้าจะสามารถทำเป็นห้องกาแฟก็ได้ หรือทำเป็นห้องรับแขกก็ได้นะคะ หรือทำเป็นห้องครัวก็ได้ค่ะ เนื่องจากว่ามีประตูเปิดออกไปยังด้านหลังบ้านแบบนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ตอนนี้ก็คือบ้านใกล้เสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าเข้ามาลูกค้าสังเกตเห็นว่าฝ้าเพดานของเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ อยู่ที่สามเมตรทุกห้องทุกหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวเราทำเคาน์เตอร์ครัวไทยให้ด้วยนะคะ มีซิงค์ล้างจานแล้วก็เคาน์เตอร์ความยาวสองเมตรนะคะ รั้วนะคะ รั้วสูงถ้าเกิดใครสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ก็จะพอดีศีรษะนะคะ เวลาเราเดินอยู่ในบ้านก็จะได้ความเป็นส่วนตัวค่อนข้างมากนะคะเนื่องจากรั้วสูงแล้วพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ ก็ปลูกผักสวนครัวได้เลยค่ะ พื้นที่เหลือเยอะมากๆ เลี้ยงสัตว์หรือว่าจะต่อเติมก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีประตูทางเข้าให้ถึงสองประตูด้วยกัน ประตูด้านหน้าเป็นประตูทางเข้าหลัก แล้วเราก็มีบานประตูเปิดปิดด้านข้างให้ด้วย เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถต่อเติมเป็นห้องนั่งเล่น หรือว่าจะเปิดออกมาชมสวนรับลมชมวิวด้านข้างที่เราทำได้เลยนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ เรามีแบบนี้ให้ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ หลังบ้านก็มีหนึ่งจุด แล้วก็ข้างบ้านด้านซ้ายด้านขวาก็มีหน้าบ้านก็มีนะคะ เรียกได้ว่าครบลูกค้าไม่ต้องเดินสายไฟเพิ่มเติมเลยนะคะ แล้วก็ตัวระหว่างวงกบบานประตูหน้าต่างนะคะ เราก็ติดตั้งบัวเสริมความสวยงามเพิ่มมิติให้กับตัวบ้านไว้ทุกๆบานนะคะ สำหรับหลังนี้นะคะ ลูกค้าผ่อนธนาคารเพียงแค่ เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจตอนนี้มีบ้านเสร็จพร้อมโอนอยู่ทั้งหมดสามหลังด้วยกันนะคะ ติดต่อเข้ามาได้แล้วก็ของโปรโมชั่นของแถมเยอะแยะมากมายนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับติดตั้งปั๊มน้ำและถังน้ำซึ่งเราแถมฟรีพร้อมติดตั้งให้กับลูกค้าเลยนะคะ อันนี้เป็นบริเวณพื้นที่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งของตัวบ้านนะคะ พื้นที่ด้านหลังเนี่ยเหลือถึงสองเมตรนะคะ ลูกค้าสามารถต่อเติมเป็นครัวปิดได้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณจุดตรงนั้นก็จะเป็นปลั๊กไฟอีกหนึ่งจุด ด้านหน้าก็มีปลั๊กไฟนะคะ จอดรถแล้วก็สามารถกั้นครัวตรงนี้เดินมาห้องครัวฝั่งด้านหลังก็ได้ หรือจะเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าน่าลงทุนมากทีเดียวนะคะสำหรับที่นี่ค่ะ ถ้าลูกค้ามีความสนใจแล้วอยากทราบ ตัววัสดุที่ใช้ขั้นตอนในการก่อสร้างตั้งแต่รากฐานต่างๆ ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจุดไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง ค่ะ หรือ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า ค่ะ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะคะ ได้ตลอดเวลาสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมสงสัยจุดไหนอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ทางเรายินดีบริการนะคะ มีบริการในการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าติดธุระไม่สามารถเดินทางมาได้ก็ไม่เป็นไรสามารถนัดหมายจุดต่างๆให้เราเข้าไป รับข้อมูลจากลูกค้าได้เลยนะคะ ทีนี้ก็บ้านใกล้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากเข้าเยี่ยมชมยินดีต้อนรับนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์ มีครอบครัวที่อบอุ่นขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ